เชน วันๆนึงกับ
เชนบ้านไร่บ้านนาและบ้านสวน สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาตกปลากันนะครับผม กุ้งนะครับ กุ้งกับแมลงสาบขาวนะครับ อันนี้คือคันเบ็ดของเรานะครับ รอกจำไม่ได้ว่าเป็นของอะไรนะครับ แต่ว่า น่าจะออปติมัสอะไรสักอย่างนี่นะครับ ซื้อมานานแล้ว แล้วก็คันเบ็ดธรรมดาทั่วไปกับคันชิงหลิวครับแล้วก็ใช้ทุ่น เป็นเบ็ดเบอร์เล็กนะครับ อันนี้คือหมายของเราครับ หมายที่มันเป็นเพิ่งถมนะครับแต่ก่อนมันเป็นคลองใหญ่ มันเป็นนั่นตรงนั้นจะเป็นน้ำนะครับ เราไป ดูกันตอนที่เราตกกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวผมขอเตรียมอุปกรณ์นะครับ
2,000 years later.
หลังจากที่ผมเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้ว เรามาตกเลยดีกว่าผมอาจจะยุ่งๆหน่อยครับลมมันแรงมาก ไปหยอดลงไปเลยครับไอ้เขียวๆนั่นมันไม่ใช่อะไรนะ มันคือแบบ ขี้ตะไคร่หรือว่าสาหร่ายก็ไม่รู้ครับ นี่นะครับตัวแรกของเราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับปลาหมอนะครับผมดูนะครับว่าวันนี้เราตกได้ เท่าไหร่บ้างนะครับ วันนี้ถือว่าก็สนุกดีนะครับมัน มาดูกันนะครับผม นี่นะครับ ค่อนข้างได้เยอะเลยนะครับ ตัวเล็กว่าจะไปเลี้ยงนะครับ น่าจะประมาณเกือบ10ตัวครับผม ใช้เหยื่อหมด ใช้กุ้งไป2ตัวนะเอามาตั้ง4ตัว เอามาเกินนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่เรามาตกนะครับ ตรงนู้นอยากไปตกมากแต่ว่าตกเท่าไหร่ก็ไม่เคยได้ก็เลยมาตกตรงนี้ดีกว่า โอเคครับผมขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ